ทำได้แค่เพียงเนี่ยประกาศความจริงด้วยหัวใจให้พวกเราได้รู้ว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชายรู้แจ้งจิตได้ทุกคนไม่เกิดได้ทั้งหมดเลย การไม่เกิดเป็นเรื่องของจิต ธรรมะมีอยู่แล้วที่จิตของพวกเราทุกคนแต่พวกเรากลับไม่รู้จักจิต ไม่เห็นเลยว่าจิตตาสังขารที่มันกระเพื่อมอยู่ตอนนี้มันแสดงอนัตตาอยู่ตลอดมันเห็นธรรมในธรรมอยู่ตลอดแต่กลับไม่เห็นกันน่ะ เพราะอะไรเพราะไม่มีใครมาชี้มาบอก และชอบส่งจิตออกนอกเลยนะเฮ้ยคนนั้นไม่ใช่หรอกคนนี้ไม่ใช่อ่ะตัวเองจบยังเหอะยังอ้าวเมื่อยังไม่จบรู้ได้ไงก็ตำราเก่าไว้ตำราที่ไหนเก่า ประเด็นคือจบหรือยังจะจบแล้วรีบมาประกาศธรรมได้แล้ว ผู้ที่พ้นแล้วท่านถึงชี้เห็นแต่ว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา มันไม่มีอะไรเป็นเราอย่าไปยึดอย่าไปทุกข์กับสิ่งใด ทุกข์มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงจะไปทุกข์ทำไม นี่ท่านมาชี้ให้พวกเราเลิกทุกข์กันได้แล้วแต่พวกเราเป็นไงทุกข์กันเหมือนเดิมอยากทุกข์ สร้างทุกข์ขึ้นมาก็กระโดดกระโดดตะครุบทุกข์นั้น แล้วก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็ไปไหว้ตอไม้ไหว้จอมปลวกสาธุ ช่วยให้ดิฉันพ้นทุกข์ด้วยเถิดแล้วก็ปักเอาผลไม้ไปถวายจอมปลวก <laughs> ดูสิมนุษย์ มันหลงได้ขนาดนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเอ้าจงมาพิสูจน์เอง ธรรมมันเรากล่าวมาเนี่ยจงมาพิสูจน์จงน้อมจิตเข้ามาฟัง แล้วท่านจะรู้ได้เองเป็นปัจจตังมาฟังท่านขอร้องให้มาฟังหน่อยเถอะ แล้วท่านจะแจ้งแล้วท่านจะรู้ได้เอง ว่าการไม่เกิดการพ้นทุกข์มันเป็นยังไงเนี่ยท่านจึงบอกให้มาพิสูจน์สิไม่ใช่มา มาพูดว่ามันไม่จริงมันไม่จริง จะจริงจะปลอมอย่าไปสนใจเลยจริงปลอมมันไม่มีอยู่จริงแต่ประเด็นคือมาฟัง พระอาจารย์บอกว่าใครก็ตามที่ฟังธรรมพระอาจารย์ไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนแจ้งจบได้ทุกราย